เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะมี ลูกสุดที่รัก ตัวไหนที่ ออกนอกคอกบ้าง ตอนนี้เปิดกรงไว้ทุกกรง ประตูกรงไว้ บอกให้คอย แล้วก็มีคำบอกคำสั่งว่าไม่ สั้นๆมาดูกันครับ เช้านี้ทำความสะอาด ลงน้ำยาคอกห้องพักเขา พร้อมกับ ล้างหน้าล้างตา คัตตันบัต เช็ดขี้หู ผ้าเช็ด ขี้ตาให้เขา เป็นกิจวัตรประจำวันทุกๆเช้า ในการดูแล ไม่ต่างกับการอนุบาลลูกอ่อน ในการฝึกปรือให้เขารู้ ภาษาคน ดังนิยามของเราที่เรียกที่บอกว่า ฝึกหมาให้เป็นสุนัข ฝึกสุนัขให้รู้ภาษาคนนั่นเองครับ หนุ่มสกาย ก็เช่นกัน นี่ก็ จะจบหลักสูตรแล้วครับ เชื่อฟังคำสั่งเบื้องต้นบวกกับ อารักขาเบื้องต้น ในการเป็นรปภ.นั่นเอง กว่าจะพอรู้ก็ปาไป6 เดือนเหมือนกัน แต่จะให้ คุ้นชิน คำบอกคำสั่งก็ ไม่ต่ำกว่า2 ปีหรอกครับ ฉะนั้นแล้วผู้ปกครองก็ต้อง ฝึกปรือ เข้มกับเขา อย่าให้ เป็นลูกแง่ เลี้ยงสุนัขทั้งทีต้อง ให้รู้คุณให้ได้ครับ อย่าให้เลี้ยงเพื่อเปลืองข้าวสุก อย่าเลี้ยงเพื่อ บันเทิงใจเท่านั้น สุนัขตัวหนึ่งมีอายุอยู่หลายสิบปี กว่าเขาจะตายจากเราไป ถ้าเผื่อจังหวะเราตายก่อนเขาแล้วครับเขาจะอยู่กับใครและเป็นปัญหากับสังคมไหมตรงนี้สำคัญ ผมอวัชชินแส มีอุดมการณ์ที่ชัดเจน ในการที่จะ อยากจะพัฒนา ให้ ผู้ปกครองคิดแล้วก็ เลี้ยงสุนัข ให้เหมือนต่างประเทศ ซึ่งเคยไปดูงานมาแล้วมาหลายประเทศในการเลี้ยงเพาะสุนัข ตลอดจน ไปประกอบสัมมาอาชีวะที่ต่างประเทศมา หลายสิบประเทศแล้ว ก็เลยนำมาพัฒนา เป็นส่วนหนึ่ง ไม่ได้มุ่งหวังในเชิงธุรกิจนะครับ สิ่งที่ทุกท่าน คิด อาจจะเป็นความเหมือนที่แตกต่างสำหรับผมอยากให้ทุกท่านคิดซะว่า นำสุนัข ของท่านมาฝากเลี้ยงชั่วคราว สิ่งที่ผลพลอยได้ก็คือสุนัขรู้ภาษา รู้ความ สกาย ไม่ แค่เรียกชื่อ แล้วก็ใช้บอกคำสั่งว่าไม่เขาก็จะถอยเข้าคอก เข้าห้องเขา สุนัขทุกตัวครับ ที่นี่เราดูแลเสมือน เหมือนคนเลยล่ะครับ ดูแลเขา ใส่ใจ บ่มเพาะพัฒนา ฉะนั้นแล้ว ดูกันครับ คอย คอยสกายคอยเย็นคอย หยางคอย คอย ตรงนี้เป็นที่พักชั่วคราวแค่นั้นนะครับ เพราะว่าเราย้ายสถานที่ฝึกมาที่ บ้านสวน กำลัง สร้างเป็นสถานที่ฝึกอบรม ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมน้องๆ แห่งใหม่ที่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ตรงนี้ทำเป็นชั่วคราว แต่ที่พักของน้องๆจะอยู่ด้านหลังซึ่งกำลังดำเนินการอยู่ คอย คอย ไม่ คอย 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 ไม่คอยคอย คอย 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 คอยคอย ไปคอย คอย คอยเว้นคอยสกายคอย หยินหยางคอย เอนเตอร์คอย เวียดคอย โรโรคอย คอยยกคอย แอนโดคอย โชคดีคอยโชคดี คอย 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 ให้ คอย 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 คอยคอย คอย ครับทิ้งระยะเวลานานมากๆ ที่เขาก็ไม่ออกนอกคอกครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ หลายคน อยากจะให้ลูกๆที่รักของตนเอง ได้มีพฤติกรรมที่ รู้ความ บอกรู้ฟัง หลายคนบอกว่าเวลาอยู่โรงเรียนอยู่ศูนย์ฝึก มันก็ดีหรอกครับ แต่สุดท้ายเวลากลับไปอยู่บ้านแล้วก็เหมือนเดิม อันนี้ไม่จริงนะครับ อยู่ที่ผู้ปกครองในการที่จะเข้มตามคำแนะนำ ของทางศูนย์ ที่คอยชี้แนะอยู่แล้ว ต้อง ฝึกปรือครับ ให้เขาคุ้นชินกับคำบอกคำสั่งของผู้ปกครอง ก็เดี๋ยวก็ เป็นเด็กที่น่ารัก เพราะเขารู้ความตั้งแต่ อยู่ศูนย์ฝึกอยู่โรงเรียนแล้ว ก็ไม่ใช่ปัญหา ที่เขาจะมีพฤติกรรมเดิมๆย้อนกลับมาก็เพราะว่าผู้ปกครองขาดความใส่ใจ อย่าว่าแต่หมาเลยครับ คนพูดภาษาคนพูดภาษามนุษย์แท้ๆยังไม่รู้เรื่องเลย นับภาษาอะไรกับหมาสัตว์ขึ้นชื่อว่าเดรัจฉานใช่ไหมครับ ฉะนั้นแล้ว ต้องฝึกปรือให้เขาเกิดความคุ้นชินและใช้คำบอกคำสั่งสั้นๆ คำเดียว คำเดียวสั้นๆแต่มีความหมายและเขาก็จะรู้ความ สำหรับคลิปนี้ ให้เห็นเป็นตัวอย่างนะครับ บนความเป็นจริง ของโรงเรียนฝึกสุนัขร้อยเอ็ด หรือศูนย์ฝึกสุนัขร้อยเอ็ดนั่นเอง สถานที่ใหม่ของเราอยู่ที่ ถนนพลทองร้อยเอ็ด หมู่ 4 บ้านนาหัวรัด ตำบลสระหนองแก้ว อำเภอพลทอง ก่อนถึงถ้ามาจากร้อยเอ็ดก็ก่อนถึงปตท.ตรงแยกวอุดร หรือสถานีตำรวจ อำเภอพลทอง ประมาณ 2 กิโล เท่านั้นเองซ้ายมือ หาง่ายครับสามารถเสิร์ชหาใน Google หรือมาตาม GPS ได้หรือ เพจคอกเพื่อนรัก ทักทายฝากข้อความไว้แล้วทางเราจะประสานติดต่อกลับ ขอบคุณครับ